สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ YOUCAT ในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้เราก็มีน้องชิอยู่กับเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
หัวข้อของ YOUCAT ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับโค้งสุดท้ายของเทศกาลปัสกาของเรานะคะ เพราะว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าได้สิ้นพระชนม์ได้กลับคืนพระชนมชีพ ได้มาปรากฏอยู่ท่ามกลางบรรดาศิษย์แล้วก็ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องเสด็จสู่สวรรค์นะคะ แล้วก็ในหลายครั้งหลายคราวทีเดียวที่พระเยซูเจ้าเนี่ยเสด็จมาอยู่ท่ามกลางศิษย์เนี่ย น้องชิจำได้ไหมคะว่ามีช่วงไหนบ้าง
อ๋อจำได้ครับพี่ตอนที่บรรดาศิษย์สองท่านนะครับกำลังเดินทางไปหมู่บ้านเอมมาอุสแล้วก็พระเยซูเจ้าก็ปรากฏพระองค์นะครับแล้วก็ร่วมเดินทางกับบรรดาศิษย์สองท่านนั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เวลาที่มีพระเยซูเจ้าร่วมเดินทางไปกับพวกเขาเนี่ยนะคะ ศิษย์ก็มีกำลังใจ แล้วก็ไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่ว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับพวกเขาได้ตลอดไป ก็ถึงช่วงเวลาที่พระองค์จะต้องเสด็จขึ้นสวรรค์ค่ะ
ใช่ ในคำถามของ YOUCAT นะครับข้อที่109นะครับผมอยากให้พี่แหววช่วยอธิบายนะครับการที่พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นี่มีความหมายว่ายังไงครับพี่
การเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าก็หมายความว่าเป็นการสิ้นสุด 40 วันที่พระองค์กลับเป็นขึ้นมาและมีชีวิตอยู่กับบรรดาศิษย์ เพราะว่าถึงช่วงหนึ่งพระองค์ก็ต้องเสด็จกลับไปในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดานะคะ ในพระคัมภีร์เนี่ยก็มีกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ในหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นรูปแบบของก้อนเมฆบ้าง ท้องฟ้าหรือว่าสวรรค์ การเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าหมายความว่าเราจะไม่เห็นพระเยซูเจ้าด้วยสายตาของเราบนโลกนี้อีกต่อไป แต่ว่าเรารู้สึกและเราสัมผัสได้ว่าพระองค์ยังทรงพระชนมชีพอยู่
ครับที่บอกว่าพระเยซูเจ้าเป็นนายเหนือโลกนี้มีความหมายว่าอะไรครับพี่
พระเยซูเจ้าเป็นนายเหนือโลกเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพระองค์ และมนุษย์ทุกคนได้รับการไถ่กู้โดยพระองค์เอง แล้วก็จะถูกพิพากษาตัดสินด้วยพระองค์ด้วย พระเยซูเจ้าเนี่ยนะคะอยู่เหนือเราในฐานะหัวหน้าของพระศาสนาจักรด้วย พระองค์ประทับอยู่ก่อนหน้าเราเป็นเจ้านายเหนือประวัติศาสตร์ที่ถูกครอบงำจากอำนาจมืด แต่ว่าการเสด็จมาของพระองค์เนี่ยนำความสมบูรณ์แบบกลับมายังโลกตามแผนการของพระเป็นเจ้า และก็พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันพิพากษา ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าวันนั้นจะมาเมื่อไหร่
ครับแล้วการที่พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วเราจะสัมผัสถึงความใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าได้ไหมครับแล้วก็ยังไงบ้างครับ
ค่ะได้ค่ะเราจะสัมผัสถึงความสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าได้ในพระวาจาของพระองค์ และก็ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลเอาใจใส่คนยากจน ดังที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ที่บอกว่าที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกันในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นท่ามกลางเขา
ครับแล้ว
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะคะว่าพระองค์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา
ตอนนี้พระเยซูเจ้าก็อยู่กับเราสิครับพี่
ใช่ค่ะ ถ้าเรามีความรักซึ่งกันและกันพระองค์ประทับท่ามกลางเราค่ะ
ครับ ครับ แล้วพระองค์จะกลับมาใหม่ในวันสิ้นโลกแล้ววันสิ้นโลกนี้จะเป็นยังไงครับพี่
ค่ะ พระเยซูเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และเราก็จะได้เห็นพระองค์ อย่างเช่นในบทพระวรสารของนักบุญลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 8 เนี่ยก็เขียนไว้ว่า มีทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วในพระคัมภีร์ ความชั่วร้ายจะปรากฏอย่างชัดเจน ผู้มีความเชื่อเป็นจำนวนมากจะถูกทดสอบ ทดลอง มีการถูกกดขี่ข่มเหง แต่อีกด้านหนึ่งนั้นเราจะเห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้า ความจริงความยุติธรรมของพระเป็นเจ้าจะโดดเด่นสว่างไสว แล้วก็การเสด็จมาของพระองค์นี้ ก็จะเห็นสวรรค์ใหม่แล้วก็แผ่นดินใหม่ พระองค์จะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากในตาของเขา แล้วก็จะไม่มีความตายอีกต่อไป เพราะว่าโลกเก่าผ่านพ้นไปแล้วค่ะ
ครับพี่แล้วในวันพิพากษาเนี่ยพระเยซูเจ้าจะตัดสินเราในเรื่องอะไรครับแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
พระเยซูเจ้าจะตัดสินเราในเรื่องของความรัก แม้แต่พระเยซูเจ้าเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะช่วยผู้ที่ไม่ต้องการที่จะรู้จักความรัก เพราะว่ากิจการของตัวของเราเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันพิพากษาตัวของเราอยู่แล้วนะคะ พระเยซูเจ้าบอกนะคะว่าพระองค์เป็นหนทางความจริงและก็ชีวิต พระองค์แสดงให้เราเห็นว่าทุกสิ่งมีคุณค่า สิ่งใดที่มีคุณค่าในสายตาของพระเป็นเจ้า และสิ่งใดที่ไร้ค่า แล้วก็ในชีวิตของเรานะคะ ก็จะเป็นเครื่องวัดความจริงอันนี้ด้วย ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้เราดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ย โดยที่ไม่ลืมในการที่จะรักเหมือนดังที่พระเยซูเจ้าทรงปฏิบัติเนาะ เพราะว่าเราจะได้มั่นใจว่าสักวันหนึ่งเราก็จะได้อยู่ร่วมกับพระองค์ในสวรรค์ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องชิที่มาอยู่ร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะ
ครับขอบคุณพี่แววมากเลยครับ ครับ
แล้วเราลาน้องๆและก็ทุกคนไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จงอย่ารักลึกลงในพระองค์ และเสริมสร้างขึ้นในพระองค์ จงมีความเชื่ออย่างมั่นคง